แล้วหรือเปล่านะมาเนียนๆ
อ้าวอีกแล้วย่องเบา ย่องเบา มีการย่องเบา
ไม่ค่อยมานะ
ฝั่งนี้ก็ยังระแวงอยู่เฮ้ยเห็นไหมเอ้ยนั่นไงหัวโผล่
น่าจะเห็นแล้วนะ
เอาระเบิดติดอีก ถอยเยอะจัง
เสีย ไปแล้วนะลงหลุมเลย
โอ้โห
โอ้โหกระโดดยิง
ผมไอ้นี่ผมสุ่มเอานะ เข้าหมด
สุ่มเอาเหรอเนี่ยนี่สุ่มเหรอเนี่ย
โดดยิงมันโดดยิง headshot ว่ะ
โอ้โห
นะเมื่อกี้ก็ทำระเบิดแตก win 2รอบนี้มันกระโดดยิง headshot นะ
แบนได้เลยฮะ แม่งโปรแน่ๆ
ไม่น่าใช่นะเนี่ยมึงพอปะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ โหโดดถูกมุมด้วยนะ
ตายไม่ตายพี่
เอา มันพยายามโดดอยู่ จีดูตัวที่ยังไม่ตายดิจีอ้าว
เอ้า
อ้าว
และ พี่มันต้องตายหมดก่อนปะ
เอาทำใจไปไปหนึ่งวินแบบไป
โอเค เราก็รอให้ตาย
เฮีย มีดันมาเช็คว่ะเฮ้ย เอาแล้ว
ระหว่างดันนะจะ
เอาอีกแล้ว
ย้อนรอยเดิมหรือเปล่า
เอาอีกแล้วโอ้โหชิวแล้ว
ยังหาอยู่นะโอ้โห
กึ๊บไปแล้วอ้าว
กูว่า โอ้กูว่าแตกงานนี้กูว่าแตก
มีความเป็นไปได้สูงมาก อีกฝั่งยังไม่รู้นะฮะโอ้โห
ปาระเบิดมานี้นะ
ยัง เฮ้ยเอาดิเห็นแล้วก็ไล่ดิไล่ต้องไล่แล้ว
เห็นแล้ว
ไล่มุมนี้เอาแล้ว
ก็คือตอนนี้วิ่งเล่นแล้วนะ
เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ
ปาแก๊สไปแล้วนะครับจังหวะนี้ตรงหรือเปล่า
เรียบร้อย
ไม่น่าพลาดนะเรียบร้อยเย็นเจี๊ยบเลย ผมลาก่อยนะครับ Evolution คนต่อไปเตรียมเลยฮะ
<laughs> คนต่อไปเตรียมเลยฮะ
ไม่ให้ความหวังกันเลย
โอ้ย
เอาจะยังยิงไม่โดนอีก
คนต่อไปเตรียมเลยฮะ
ลงไปยังไล่ยิงไม่โดนอีกโอ้สองคนติดแล้วนะฮะเนี่ย
เย็นเจี๊ยบ
โอ้
ระเบิดอย่างนี้
โหดร้ายเหลือเกิน